ถ้าหนูขึ้นเป็นเจ้าเมื่อไหร่หนูจะต้องมีเมียสองคนเหมือนพ่อ
เฮ้ย ถ้าหนูมีเมียสองคนหนูก็โดนด่ากันทั้งประเทศอะเสีย หนูทำแบบพ่อไม่ได้หรอกนะ
ทำไมลูก
ไอ้หนูเนี่ยต้องมีเมียคนเดียว
หนูต้องมีสองคนสิลูก
โอ้ยหนูรักเดียวใจเดียวมา5 ปีแล้วเดี๋ยวพ่อ
แต่องค์ราชบุตรเจ้าเขาต้องมีเมียซ้ายเมียขวายังไงเป็นเจ้าก็ต้องมีเมียสองคน
เฮ้ย อีตัน
อะไร
ถ้าหนูทำงั้นหนูก็โดนประหารชีวิตนะเสีย
แล้ว ใครจะกล้าประหารชีวิตพระองค์ท่าน
แม่เมยมณีนะ
บอกแม่เข้าไปว่า
คนเดียวนั่นแหละดีแล้วคนเดียวให้ลูกมีคนเดียว
อ๋อเหรอ โอ้ย
อ่ะไหนๆอยากมีคนเดียวเอาอย่างนี้พ่อจะมั่นหมายผู้หญิงให้เจ้าไว้ก่อนเลยไอ้หนูชอบใครหนูบอกพ่อเดี๋ยวพ่อไปสู่ขอมาให้
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยนะหนูนอนดู TikTok ด้วย หนูนอนดู TikTok หนูไปตกหลุมรักนางเอกลิเก
อุ้ย
ชอบใครลูกนางเอกลิเก
น้องนุ่นเนตรชนกไงพ่อ
โอ้ ดังดัง
ดำดงดำดงอะ
ชอบดำดง
ดำดงอะพ่อไม่เคยดูดำดงไง
หนูจะมีมเหสีเป็นดำดงเหรอลูก
ดำดงชอบดำดง
ชอบตรงไหนลูก
มันไม่เครียดดี
แล้ว ถ้าได้ดำดงมาเป็นมเหสีเนี่ยหนูร้องตั๊กแตนผูกโบได้ไหมลูก งั้นแสดงว่าอยู่ด้วยกันได้
หนูฟังทุกคืนนะ
เอาลูก